Uh-huh. Listen, boy. My first love story.
สวัสดีค่ะ ติ๊งติ่ง อี พี หนึ่ง นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดเผยเส้นทางสู่ความเป็นติ่งของเราค่ะว่าจุดเริ่มต้นในการเข้ามาเป็นติ่ง kpop ของเราเนี่ยเริ่มต้นได้ยังไงค่ะ ค่ะสำหรับวงที่ทำให้โบเนี่ยเริ่มมาเป็นติ่งอย่างเต็มตัวเลยนะคะ ก็ต้องมอบให้กับวงที่เป็นตำนานความเป็นแม่เลยนะคะสำหรับวง Girl Generation Let's go ค่ะ Girl Generation นั่นเองค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าโบเนี่ยไม่ใช่คนที่สนใจ kpop มาตั้งแต่แรกนะคะ ปกติเราก็จะฟังเพลงร็อกอะไรเงี้ยของบ้านเราปกตินะคะ แล้วก็แอบมีอคติในใจว่า เอ๊ะ เราจะฟังรู้เรื่องหรอ เราฟังได้หรอ อะไรเงี้ย เพลง kpop เราไม่เข้าใจความหมายนะ แล้วเราจะแบบรู้สึกมีอารมณ์ร่วมได้ยังไง เข้าใจถึงอารมณ์เพลงได้ยังไงนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ไม่ได้ฟัง แต่ก็มีได้ยินบ้างนะคะ จากพวกรายการต่างๆในทีวีนะคะ อย่างเช่นตอนนั้นก็จะมีวงดงบังชินกิ Wonder Girl เอฟ ที Island นะคะ ที่โบจะได้ยินช่วงนั้นบ่อยๆนะคะ แต่เราก็ยังไม่ได้สนใจอะไรนะคะ จนมาวันหนึ่งนะคะ ตอนที่โบเรียนอยู่ตอนนั้นประมาณม.ปลายค่ะ อาจารย์เนี่ยก็ได้เปิดคลิปวิดีโอเพลงหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเพลงของสาวๆนี่แหละค่ะ เพลง G ค่ะ พอหลังจากที่อาจารย์เนี่ยเปิด เอ็ม วี ให้เราดูแล้วใช่ไหมคะ มันก็เป็นความแปลกใหม่สำหรับเรานะคะ ตื่นตาตื่นใจทั้ง เอ็ม วี ดนตรีเสื้อผ้าต่างๆนะคะ ที่เราไม่เคยเห็นใน เอ็ม วี ของไทยเนาะ อาจจะด้วยความที่โบเนี่ยติดเพลงร็อกซะส่วนใหญ่ก็เลยจะไม่ได้ดูแนวอะไรอย่างงี้สักเท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับโบมากเลยนะคะ พอเราดูเนี่ยเราก็เลยว่า เอ้ย เราชอบนะ มันดูสดใส น่ารักดีอะไรเงี้ย ต่างจากที่เราเคยฟังมานะคะ เราก็เลยสนใจ พอกลับมาบ้านเนี่ย เราก็ทำการ search ข้อมูลเลยค่ะ search หาข้อมูลว่าสมาชิกเป็นใครอะไรยังไง แต่เราก็มี first impression กับหนึ่งคนในนั้นนะคะ นั่นก็คือสาวผมสั้นที่ทำผมทรงปลาหมึกกับกางเกงสีน้ำเงินค่ะ นั่นก็คือเจสสิก้านะคะ เมย์ของโบเองนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราเนี่ย เราได้ดู เอ็ม วี แค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะ แล้วตอนนั้นก็แบบเราก็แยกไม่ออกเลย เพราะเหมือนแบบทุกคนหน้าตาคล้ายกันไปหมดเลย ก็เลยไม่รู้ว่าจะจำใครดีนะคะ สิคนแรกที่โบจำได้เนี่ยก็คือเจสสิก้าเลยนะคะ โบก็มีการไป search ประวัติหาข้อมูลนู่นนั่นนี่เป็นปกตินะคะ แล้วก็พยายามจำชื่อสมาชิกแต่ละคนให้ได้นะคะ สำหรับ มือใหม่อย่างเราเนี่ย หรือใครก็แล้วแต่นะคะ ที่เพิ่งจะมาติดตามเกาหลี หรือและไม่ได้เป็นติ่งมาก่อนเนี่ย อาจจะเกิดปัญหาแยกหน้าไม่ออกใช่ไหมคะ ซึ่งโบก็มีปัญหานะคะ โดยเฉพาะสามแฝดของเรานะคะ ยูริ ยุนอา แล้วก็ซอยอนนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าช่วงแรกเนี่ยโบแยกไม่ออกเลยนะคะ ว่าใครเป็นใคร ที่แยกสามแฝดนี้ของโบนะคะ ก็คือโบเนี่ยจะใช้การดูรูปนะคะ แล้วก็ดูใน เอ็ม วี ดูในรายการวาไรตี้ต่างๆนะคะ ดูเปรียบเทียบกันนะคะ หลายๆรอบจนเราแยกออกนะคะ ว่าใครคือยุนอา ใครคือยูริ หรือใครคือซอยอนนะคะ ซึ่งปรากฏว่าสามคนนี้เนี่ย ไม่ได้เหมือนกันอย่างที่เราคิดตอนแรกนะคะ ทุกคนมี character ที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ไม่เหมือนกันเลย ก็ยังงงกับตัวเองว่า เอ้ย ตอนแรกทำไมเราแยกไม่ออก เราไปมองว่าเป็นแฝดสามได้ยังไงนะคะ ซึ่งจริงๆ ทุกคนมี character ที่ชัดเจนมากค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ได้มีโอกาสฟังเพลง ใหม่ๆมากขึ้นนะคะ นอกจากเพลง Gee นะคะ ก็จะมี Kissing You เพลง Girl Generation นะคะ เพลง Into the New World ต่างๆที่เราฟังนะคะ ปรากฏว่าโดนตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็กลายเป็นโซวอนของ soshi นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราโดนตกไปเป็นโซวอนอย่างเรียบร้อยนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือการแพร่เชื้อค่ะ แล้วก็แพร่เชื้อไปให้น้องเราเพื่อนเราทุกคนนะ เราก็แบบ เอ้ยดูสิ แกดูนี่สิ อะไรเงี้ย เอ้ยน่ารักนะ เพลงนี้ดีนะ อะไรเงี้ย ก็พยายามป้ายยาเพื่อนป้ายยาน้องอะไรเงี้ยนะคะ กลายเป็นว่าทุกคนรอบตัวเนี่ยก็คือเป็นติ่งเกิร์ลเจนพร้อมโบไปหมดเลยนะคะ และหลังจากที่เราเนี่ยติ่งมาได้สักระยะนึงเนี่ย เราก็เริ่มอยากเจออยากจะไปดูคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็เคยมีนะคะที่โบเนี่ยไปตามเฝ้าที่สนามบิน แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าเราไปเฝ้าแล้วค่ะ เราไปสายซะด้วยซ้ำนะคะ วันนั้นเนี่ย ก็ตัดสินใจกับน้องว่าจะไปหรือไม่ไปยังไงดีนะคะ เพราะว่า เราก็รู้แล้วว่าการไปสนามบินเนี่ยโอกาสที่เราจะได้เจอเนี่ยมันน้อยมาก เพราะว่ามีคนที่เขาไปเฝ้ารอกันตั้งแต่เช้านะคะ บางคนตีห้าหกโมงเนี่ย เราคงจะสู้เขาไม่ไหวด้วยความที่บ้านโบเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ ก็เลยบอกน้องว่าโอเคงั้นเราไม่ไปแล้วกัน เราไม่ไปดีกว่า เพราะเราไม่น่าจะเห็นอะไรเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายวินาทีสุดท้ายเลยนะคะ ที่เราตัดสินใจอะ ว่าโอเคเราไปดีกว่า เราออกจากบ้านกันไปประมาณสิบโมงอะค่ะ ออกจากบ้านไปถึงสนามบินประมาณเที่ยงกว่าแล้ว สิ่งที่เราเห็นก็คือคนเยอะ เต็มสนามบินเลยค่ะ ตรงหน้าเกตนี่คือแน่นไปหมดแล้ว ไม่มีที่ให้เราได้แบบ แทรกตัวเข้าไปเลยอะค่ะ แล้วก็บอกน้องว่า เสี่ยงแล้วกันนะว่าจะเห็นหรือไม่เห็นอะไรเงี้ยเนาะ สักพักหนึ่งก็เริ่มมีคนกรี๊ดขึ้นมา อ่ะว่าโอเคโอเคสาวๆมาแล้วสาวๆมาแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ปรากฏว่าพี่น้องสองคนนี้ก็ไม่ได้เห็นนะคะ ไม่เห็นเลยแม้แต่ปลายผมค่ะ เพราะคนเยอะจริงๆค่ะ และในที่สุดนะคะ เราต้องมีคนเคยไป ใครเคยไปรายงานตัวที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ซุปเปอร์จอยคอนเสิร์ตนะคะ